เอาละ เอาละ ตัวอะไร
인간 이 존재하 는 한 부조리는 절 인간 이 존재하 는 한
อะเอ๊ะ อะเอ๊ะ ใหม่ๆสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ไอดอลประจำร้าน PowerPay ZhenLinxing มาแล้วนะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็ ลินนะนะ ลินนะนะ <laughs> ลินมากับเกม Nikke ค่ะ เอ่อ ลิน แล้วถ้าเกิดใครติดตาม Twitter ลินก็อาจจะรู้ว่า ลินน่ะ <laughs> ชอบ ชอบ ชอบแบบอ่ะอ่ะอ่ะคืออ่ะตัวตัวก้นก้นสวยมากเออใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าวันนี้ลินมากับการ กดตู้ใหม่ เออเออเออเราจะได้ไหมนะ เราจะได้ไหมนะ เอาล่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ เย้ ชึบชึบ เอาล่ะ โอ้โห หน้าที่ค้างไว้ <laughs> เดี๋ยวนะลินขอเปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งสามสองหนึ่ง โอเค เสียงน่าจะเข้านะ เข้าเข้าเข้า โอเค เดี๋ยวลินขอลดเสียงหูฟังตัวเองก่อน มา เอาล่ะ เราจะมากดกันดูสิว่ากี่โล โอเค ข้อมูลอัตราขอดูอัตราหน่อยจ้า อ่า นี่ไง เราจะได้ไหมนะ เราจะได้ไหมนะ สองจุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ โอเค ไป let's go สาม สอง หนึ่ง ไป อันนี้คือจะได้แบบไหนนะ เอาล่ะ อ๋อ สีม่วง
명령만 내려주세요.
โอ้โน โอ้โน
아저씨, 벨로타 여기에 있나요?
โอ้ย ไม่ แบบ โอ้ ลินเห็นอะไรตรงนั้น
잘 부탁드려요.
อืม
잘 부탁드려요.
อ่ะ ซ้ำ
잘 부탁하지.
โอ้
아,
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอ่ะ
오늘은 새로운 선 생 님을 만 나기로 했 지.
เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก อยากอยากเห็นก้นน้อง อ่ะ
화력의 전도자, 화력의 화신!그게 바로 저!
เฮ้ย
레온입 니다.
นีออน
뭐든 맡겨만
อ่ะ ตัวซ้ำ ไปต่อ
솔저 올 지금부터 합류 합니다.
ทหาร เอาล่ะ
솔 저 이글
ต่อต่อต่อ
참전합니다.
โอ้โห ตัวนี้คือแต่งตัวมิดชิดมาก เอาล่ะ โอโน เราต้องไปต่อ สาม สอง หนึ่ง ไป โอเค เอาล่ะ เราจะไปต่อ ชึบชึบ ขอล่ะ อะ skip ค่ะ
잘 부탁 하지.
skip หรือว่าเรา เอ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว เราต้องไปต่อ เราไปต่ออ่ะโอเค เราต้องมูยังไงอ่ะแบบ เราต้อง เราต้องแบบเด้งอก เด้งเด้งอกเอาบ้างอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะสามสองหนึ่งไป สีทอง สีทองได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย
양산형이지만 열심히 할게.
ไอดอลโอเชียนต่อ
명령을 내려주십시오.
เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้แบบอืมเขาเรียกว่า ตุ่นงดงาม
아저씨, 맛있는 거 먹으러 가자.
อุ้ย คนนี้น่ารักอ่ะ
때 사라지지 않아.
โคล ตัวนี้น่าคุ้นๆแฮะ
그러니 까 다 죽여버리는 게 답
อย่างนี้เราต้อง skip เลยไหมนะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะว่าเราไม่ได้ เเราจะกดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกหลุดเลย Oh no
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ไม่ เราจะเอาต่อเรื่อยๆไปเลิกลักเลิกลักเราไม่นับโลแล้ว เราจะกดเรื่อยๆ อะ สีม่วง โอเค ข้ามเลย <laughs> ทำไมกันนะทำไมกัน จะหมดหรือยังนะ หมายถึงแบบโลที่เตรียมมาจะหมดหรือยังนะ โอ้โห สีม่วงอีกแล้ว <sighs> อุ้ยเอ้ยแต่เรามีสีม่วงเยอะ มามา
잘 부탁 드려요.
ต่อต่อต่อ
명령을 내려주십시오.
ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
명령만 내려주세요.
เฮ้ย สีม่วงเยอะเราต้องมีหวังหรือเปล่านะ แบบรอบต่อไปมันต้องได้สีทองแล้วดิ
양산 형이지만
เออ
반가워. 잘 부탁해.
เฮ้ย ตัวนี้แบบเดี๋ยวรู้สึกชอบเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
아저씨, 벨로타 여기에 있나요?
อ่ะตัวเดิม
그거 알아?
เฮ้ย
고 통과 쾌락은
เฮ้ย เฮ้ยเสียงมีฮาร่าแบบ
돈의 한 점의 차 이야.
พี่สาวมาก ชอบชอบ เฮ้ยเลยชอบตัวนี้อ่ะ ตายละ
아저씨,
เป็นสีทองได้ไหมคะ
벨로
무장 점검 완료. 즉
อ่ะ ไม่พอแล้วเออเออเกลือ เกลือ บาย ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะกลับมาใหม่ คอยดูเถอะ เฮ้ย
A few moments later.
เอาล่ะค่ะ หลังจากที่ลิ้นหายไปเป็นเวลานานประมาณหนึ่ง <laughs> ก็อ่ากลับมาอีก ยี่สิบ โล เออ เราจะมากดอีก ยี่สิบ โลดูซิว่าแบบรอบนี้จะได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ <laughs> สรุปก็ถ้าไม่ได้ ผลประกอบการของคลิปนี้ ก็คือหลุดเลทค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราไม่หลุดเลทเราก็ได้ตัวนี้ ตัวที่เราตามหามานาน ไม่ดิต้องบอกว่าตัวใหม่ เออเออมาสามสองหนึ่งโอเคต้องได้แล้วเปล่า เอาละนะชึบเออสีม่วง อ่ะอย่างนั้นก็ได้สีม่วงหลายตัว
그거 알 아?
โอเค
고 통과 쾌락은
อ่ามีฮาร่า
종이 한 장 차이야.
เราชอบตัวนี้แต่ว่าอย่าออกมาบ่อยได้ไหมขอสีทองได้ไหม
솔저 올. 지금부터
อ่ะนี่ก็มาอีกแล้ว โอเค skip ไปแล้วกัน <laughs> เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักดี อ๋อตัวตัวเดิมที่เราเปิดได้นะ มา สาธุโอ้ยเราต้องเราต้องสายมูกันแล้วค่ะจุดนี้ จุดนี้ต้องสายมูแป๊บนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลิ้นมา เดี๋ยวลิ้นมาชึบชึบชึบเออจุดนี้เราต้องสายมูแล้วค่ะ ถ้าเราไม่มู เราก็จะไม่ได้ เดี๋ยวนะสร้อยพระของลิ้นอยู่ไหน <laughs> เราเราต้องมาพร้อมกับการเสี่ยงดวง อันรุ่งโรจน์ไปค่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค อ่า มา โอเคลินกลับมาแล้วค่ะ กลับมาพร้อมกับสร้อยพระในมือ <laughs> เรา เราต้องได้แล้วปะมันต้องได้แล้วดิ เรา มัน มัน มันสิบโลสุดท้ายแล้วนะ เอาล่ะเราได้โปรด หลินไม่เคยเชื่อใจในพระเจ้าเท่ากับวันนี้มาก่อนเลย เอาละนะ สาม สอง หนึ่ง let's go โอเค สีทองสิ สีทอง ต้องทองเท่านั้นเอ้ย ทองใช่ไหม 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 เฮ้ย ต้องได้แล้วต้องได้แล้วตัวนี้ได้โปรดได้โปรด
무장 점검 완 료. 지금부터 임무에 함께하겠습 니다.
ได้โปรดได้โปรด
좋았 그럼 어디 한번
แอนิสอ่าต่อไป
잘 부 탁드려요.
อ่าต่อไป
그거 알아?
มีฮาร่ามาอีกแล้ว
아저씨, 맛있는 거 먹으러 가자.
บลาต้า
솔저 올.
ทหาร โอ ดับเบิลยู มาอีกแล้ว
잘 부탁드려요.
เอาล่ะ ได้โปรด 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 อย่าหลุดเลทได้โปรด
귀관과 함께
เย้ เย้ ได้แล้ว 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 ขอบ ขอบคุณ ขอบคุณสร้อยพระ ขอบคุณ ขอบคุณแบบต้องบอกว่าพระผู้เป็นเจ้า ในที่สุดเราหลินไม่เคยรู้สึกเชื่อในพระเจ้าเท่าวันนี้มาก่อน ในที่สุดอ้า เย้ โอเค ไปต่อไปต่อ skill skill ได้แล้ว เดี๋ยวลิน cap แป๊บ ลินจะเอาไปอวดทุกคน ลินจะเอาไปลงอวดทุกคน เอาละนะชึบ เอาล่ะ เย้ เย้ ในที่สุด ในที่สุด <laughs> ไอเอาละค่ะทุกคน ไลฟ์ประกอบการวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะได้ น้องเข้ามา อ่ะ หลินก็ไม่ค่อยกล้าเรียกชื่อน้องเท่าไหร่น้องเฮมหรือเปล่านะ ใช่แหละ เออ ใช่ใช่ <laughs> ถ้าอยากได้น้องนะคะกำสร้อยพระไว้แน่นๆนะคะ นี่คือหลักการมูของหลินเองค่ะ สายมูต้องเข้าแล้วค่ะ ไม่งั้นเราจะเราจะเราจะเราเราเราจะหลุดเลทค่ะ <laughs> โอเค โอ้ยดีใจมาก ดีใจมาก ดีใจมาก แบบอ้า แบบไม่เคยดีใจเท่านี้มาก่อน โอเค แบบ yes yes อ่ะ เรามีหลายตัวมาก แต่ก็ เอาละค่ะ เราจะกลับไปนั่งพูดคุยกันป่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคน ก็ หลินจะบอกลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เราเราได้น้องมาแล้วนะคะ เราได้น้องมาแล้ว แบบถ้าเกิดในอนาคตอาจจะมีไลฟ์เล่นกับน้องแบบเล่นเล่นตัวน้องอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วเราก็จะแบบมาดูก้นอันงดงามของน้องด้วยกันนะคะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้หลินก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจเจนมอมตา <laughs>